สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนี่ก็นะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาหางัวงามครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวันนี้พบกันอีกครั้งนะครับกับพิกัดพ่อสาครนะครับพี่น้องพิกัดกับอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้อง วันนี้มา พ่อสาครว่าได้งัวงามมาหลายโตหลายคมครับราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับ เอาไปทักทายกับพ่อสาครได้เลยครับพ่อสาครสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ FC ท้าวเงาะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เพิ่นนะครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้พ่อสาครก็มาได้มาหลายตัวหลายคมเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
งัวทองงัวแม่ลูกงัวแม่สาวครับพี่น้อง
ครับ
สำหรับพิกัดนี่ตั้งอยู่บ้านหนองขุมดินนะพ่อเนาะ
ครับบ้านหนองคุ้มดิน
ตำบล
หนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะ การรับประกันก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง
ครับการรับประกันก็คือเก่าแล้วพี่น้อง
ตำหนิสากลทั่วไป 15 วันนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
การขนส่งก็ส่งฟรี100 กิโลครับพี่น้อง100
ครับ ครับ
กิโลเมตรแรกแต่ส่งได้ทั่วไทยพี่น้อง
ครับ
ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ คลิปที่แล้วต้องขออภัยพี่น้องนะครับพี่น้องใส่เบอร์ผิดเนาะ
ครับครับ
ใส่เบอร์พอสะคอนผิดครับ
ครับ
แต่วันนั้นยังเกือบเบิดคอก
แมนครับ เกือบหมดข้อครับใช้เบอร์ผิด
เหลือตัวเดียว ก็เหลือตัวสองตัวครับพี่น้องแต่ว่าพี่น้องให้การตอบรับดีก็เดี๋ยววันนี้ใส่เบอร์ให้ถูกต้องนะครับพี่น้อง
<laughs> ครับ ครับ
เอาตัวแรกแห้งมาเลยพ่อตัวไหนดี
ครับเอาแม่สาวครับ แม่สาวทองแรกครับ
เอาเป็นแม่ท้องแรกเลยติ
ครับ
แม่แดงๆใหญ่ๆนี่ติครับพ่อ
ครับ สาวทองแรก
เป็นสาวท้องแรกครับเฟรมใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ยืนตรงๆลูกยืนตรงๆหยุด
ผู้ใดมักแดงๆโบดๆครับตัวนี้โอ้สูงยาวนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้ท้องกับ
สูงเงา
CY133 นะครับผสมตั้งแต่24 เมษายน 66กำหนดคลอด4 กุมภาพันธ์จักเดือนละพ่อตัวนี้
7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนกับ CY133 นะครับ
7
เมษาประมาณที่เหลือ4 เดือนเนาะ
4 เดือน 4เดือนเขาหาเดือนครับ
4เดือน 4 เดือนนะพี่น้อง นี่ 4จะเข้า5 เดือนแล้วโอ้นอกตั้งหลังตรงลำตัวยาวแห้งครับตัวนี้
ครับ
อันนี้คือท้องแรกมันพ่อนี่
ครับสาวท้องแรกครับ
เป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้องเฟรมใหญ่ๆเลย
ครับ
แดงๆอ้าวท้ายหนาๆครับนี่
หนาปึกเลยครับ
โค่นหางใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่4-5 เดือนเนาะพ่อ
ครับ
CY133 นี่นมสวยครับ นมซีเรียวๆครับซี
ครับ
เสมอกันเลย
ประกันตำนี้ประกันท้องครับ
ประกันตำหนิประกันท้อง1,000,000%แต่ว่าถ้าพี่น้องว่ามั่นใจว่าท้องว่าท้องนะครับพี่น้องตรวจก่อน
ครับ ตรวจซ้ำก็ได้ครับ
ตรวจซ้ำได้นะครับพี่น้องเพื่อความสบายใจของผู้ซื้อผู้ขาย
ครับ
ตัวนี้เป็นแม่ท้องแรกครับสูงประมาณ150ได้ป่ะพ่อ
เกือบ150 ครับ 147 48บวกเลยครับ
เนาะ 150บวก 147 48บวกครับแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้
ครับ
เป็นแม่แดงปูดทองกับ CY133 ไม่มีตำหนินะครับนี่คือรับประกันตำหนิ
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้55,000ครับ
55,000 บาทนะครับพี่น้องงัวฟิล์มยักษ์ๆเลยครับตัวนี้
ครับ
หางลำลากดินเลยพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับหางลากดินเลยครับ
นี่หางลากดินของแท้ครับ สูงเกือบเบียดไปเกือบ150แต่ว่าประกันไปที่147นะพ่อเนาะ
ครับ
147บวกละกัน ท้องกับ CY 133เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับเฟรมใหญ่ๆ
ครับ
ท้ายหนานะครับแข้งขาใหญ่บักคักเลย
กกหางไงเลยครับ
นี่กกหางครับพี่น้องเปๆ
กกหางไงหลังซ้ำ
<laughs> ปูสาดนอนเลยพ่อเนาะ
แมนปูสาดนอนก็ได้หลังครับ
ปูสาดนอนครับตัวนี้เปิดไปในราคา 55,000นะครับวัวสาวท้องแรกเฟรมใหญ่ๆยักษ์ๆตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ เอาแม่ท้องคือกันเนี่ยครับ
แม่ท้องคือกันว่ามันแฝดเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
พี่น้องคือกันเลยครับตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ท้องที่ไหนพ่อนี่
ท้องสองครับท้อง7 เดือนครับ
ตัวนี้ท้องสองกับปิโก้2 ล้านนะครับ โอ้ตั้งแต่ผสมตั้งแต่24 กุมภาพันธ์ 66เป็นวัวท้องสองกับปีโก้2 ล้านเชื่องเชื่องครับ
ครับ
เป็นมั่วใหญ่แต่ว่าเชื่องเชื่องเลยพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันเป็น150ได้อยู่ดีพ่อตัวนี้
ตัวนี้150บวกเลยครับ
150บวกครับเป็นท้องกับวีโก้2 ล้าน 7 เดือนนะพ่อตัวนี้เนาะ
ครับ7 เดือนเขา8 เดือนแล้วล่ะ
7 สิเข้า8 เดือนแล้วพี่น้องนี่
ครับ
ตัวใหญ่ๆแล้วพี่น้องนี่ยาวๆเลย
ครับ
สูง150บวกครับตีต่ำๆไว้แล้วกันนี่พี่น้องออกขางไปแล้วโคนหางใหญ่ๆนี่ท้อง7 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ผู้ใดมักงัวแดงฟิล์มใหญ่ๆครับ นี่ ท้องแก่ๆไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
ครับประกันตำหนิประกันทองครับ
ประกันตำหนิเล็บสวยครับเบือเลืองดี
ประกันตำหนิประกันทอง
ประกันท้อง นี่หนาสวยๆนะครับตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้55,000ครับ
เอาราคาเดียวกันเลยเนาะ
ครับราคาเดียวกันครับ
พี่น้องราคาเดียวกัน2 ตัวเลยนะครับ
โทษก้อนได้ก้อนครับมี 2 ตัว
พี่น้อง มักตัวใดหรือว่าสิยกชุดกันเลยพ่อเนาะ
<laughs> เส้นนี้มี2 ตัว ครับ
นี่ซื้อ2ได้4เลยครับพี่น้อง2 ตัวนี้ครับแม่สาวทองแรกกับเป็นแม่ทองสองกับ
ครับ
วีโก้2 ล้าน8สิเข้า8 เดือนแล้วอ่ะ55,000ครับพี่น้องราคาง่วงใหญ่ๆทองแก่ๆนี่ครับตัวต่อไป
ครับ แม่ลูกครับแม่ลูก
แม่ลูกเนาะเข้าสู่โหมดแม่ลูกครับพี่น้อง
ครับ
โอ้แม่ตัวนี้ใหญ่ครับพี่น้องนี่ อ้าวเง่าดีครับพี่น้องนี่ สูงใหญ่ ตัวนี้ลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้มีใบปะ
ตัวนี้บ่มีใบนะพ่อเนาะ
ตัวนี้บ่มีใบครับ
แต่ว่าเป็นลูกสาวนะครับพี่น้อง
ครับ
มีบ่มีใบเฮากับบ่เอาใบมาเสียบได้พี่น้องเอางัวเอาแต่แท้เลยครับนี่ นี่เป็นลูกสาวสวยๆเลย
ครับ
ลูกสาวจักเดือนพ่อตัวนี้
ลูกสาวมันสิ6 เดือนแล้วครับ
ประมาณ6 เดือนเนาะ นี่ ลูกสาวสวยๆ
ครับ แม่เป็นสัตว์เราผมทับว่าท่านครับมันลงก้อนมัน
สถานะ อ๋อแม่เป็นสัตว์แล้วเนาะพ่อเนาะแต่ว่าเขาทับบ่ทันพี่น้องไปทับเอามักตัวใดก็ใส่เอาเนาะ
ครับ ครับ ก้อนอะไรเขามา
ตัวนี้สูงเท่าไหร่พ่อ
สูง150อยู่ครับ
สูง150เนาะ
ครับ
นี่ครับเป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย โอ้แต่ว่าใหญ่ยาวนะครับตัวแม่ตัวนี้ก็เลย
ครับ
สูง150เป็นลูกแรกหรือลูกตัวเดียวพ่อ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเนาะ
ครับ
พี่น้องไป แม่เป็นสัตว์แล้วพี่น้องเอาไปใส่พอพันธุ์เอาไปทับ
ใหญ่ยาวครับ
ใหญ่ๆยาวๆสูง150แม่ลูกแรก
ตัวนี้ ครับ
โคมนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้53,000ครับ
53,000 บาทครับพี่น้องนี่ ได้แม่ตะบักตะแม่กันใหญ่ครับน้องพ่อเนาะ
ครับ
นี่สูง150นะครับแม่ แม่ลูกตัวเมีย53,000 บาท
ครับ
ถูกตัว20,000กว่าบาทครับนี่งวดตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วก็เป็นแม่ลูกแรกนะครับไม่มีตำหนินะครับ
ประกันตำหนิครับ
53,000 บาทครับพี่น้อง ราคานี้ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ทุกตัวนะครับแล้วก็ส่งฟรี100 โล ส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้องนี่ลูกสาวที่สวยนะครับ
มันก็สิสูง155เพิ่นละครับ
เนาะเบียดไป 155 แต่เฮาประกันไปที่150แล้วกันเนาะ
แมน ครับ ครับประกันไว้ 150ครับ
ครับพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องนี่ <laughs> กำลังขี่ดื้อครับพี่น้องนะเอาตัวต่อไปเลยพ่อ นี่นะครับสูงๆใหญ่ๆแบบนี้นะพี่น้อง
เอาเล่เล่เล่ก่อนครับเล่
53,000 บาทครับ
เอาเล่ร่อนก่อนอาจารย์
เอาเล่เล่พี่น้องผู้ใดมักสายเล่ นี่
ดูดนมโชว์เลย
เอกลักษณ์ของเล่คือมันแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
มันเป็นสายเนื้อนะครับเล่นี่พวกนะตันคืออย่างนี้พี่น้องนี่ อันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่พ่อ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียเนาะโอ้หนาใหญ่แข้งขาใหญ่ครับ สูง150ได้ป่ะพ่อตัวนี้
เกือบ150ครับ
เอาเกือบ150แล้วกันเนาะแต่ว่าประกันไว้ที่145 บวกแล้วกัน
ครับ โอ้มันเป็นสิร้อยเกือบ150 ละไป
เนาะ <laughs> เอาลูกสาวพี่น้องแข้งขาใหญ่นะครับนี่
ครับ
นี่ ลูกก็สิซ้ำแม่แล้วบัดนี้ แสดงว่าน้ำนมดีแล้วนะเต็มปากเลยครับพี่น้องนี่ลูกสาวที่สวยเลยครับหนาๆ
แมนครับ
สถานะแม่เป็นยังไงพ่อ
แม่ยังบ่ทันได้ผสมครับ
แม่เพิ่งผสมเนาะท้องว่างเนาะเอาพี่น้องไปผสมเอา
ครับ ครับ
ลูกแข้งขาใหญ่นะครับประมาณจักเดือนพอตัวนี้
5 เดือน6 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณ5-6 เดือนแต่ว่าลูกสาวสวยมากครับพี่น้องนี่ นี่แข้งขาใหญ่ๆนี่ลำตัวนี่หลังตรงๆครับพี่น้องเล่ แม่เบียดไป150นะครับพี่น้องนี่
ครับ
โคมนี่โคมใหญ่ๆเล่ เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้39,000ครับ
39,000 บาทนะครับพี่น้องฟังไม่ผิดนะครับนี่
ครับ
ลูกเล่แม่เล่ครับพี่น้องนี่
โต๊ะก้อนเด็กก้อนครับ
โทษก่อนเด็กก่อนเลยพี่น้อง
มีโคมเดียวครับ
มีโคมเดียวพร้อมเล่กว่าจะหามาได้นะครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีหามาได้ครับ
แล้วก็ได้ราคานี่หายากครับพี่น้องนี่
ครับ
แบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยง
ฮะ
39,000มี 500นะพ่อเนาะ
ครับ 39,000ครับ
มีบ่มี500นะครับพี่น้อง
ยกขาออกเลยพ่อน
39,000 บาทนะครับพี่น้องราคาต่อรองได้นะครับ
ครับ
ตัวต่อไปเลยครับตัวต่อไปเขาสู้แม่ลูกคือเก่านะพ่อเนาะวันนี้มีหลายโคมอยู่พี่น้อง
ครับแม่ลูกแม่ท้องครับซื้อ2ได้3 ครับ
ซื้อ 2ได้3แต่ว่าตัวนี้ลูกผูนะพ่อเนาะ
ครับลูกผู้
ลูกผูครับสายผูสายผูสายขุนพี่น้องลูกล้อๆเอาไปเป็นพอคุ้มสัตว์ก็ได้คุ้ม
ครับ
คอกอยู่ฟาร์มเฮาก็ได้แต่ว่าแม่ท้องที่พ่อ
ครับ ครับแม่ท้องครับแม่ท้อง4 เดือนประกันท้องครับ
แม่ท้องอีก4 เดือนครับพี่น้องโคมใหญ่ๆแบบนี้ ท้องกับผู้ใดพอตัวนี้ ตัวนี้มีเอกสารใบหลอดนะครับพี่น้องตัวนี้ท้องกับวีโก้2
มีเอกสารครับ
ล้านนะครับพี่น้องนี่เอกสารใบหลอดมีครบนะครับนี่หลอดครับ
ครับ
ตัวนี้ผสมตั้งแต่วันที่24 มีนา กับประมาณ7 เดือนว่า4 เดือนกว่าเนาะ
4 เดือนกว่าๆครับเขา 4 เดือนเขา5
4 เดือนกว่าๆ
เดือนครับ
จะเข้า5 เดือนครับพี่น้องผสมแต่มีนา เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้แต่ว่าตัวนี้แดงแข้งขาใหญ่สูงประมาณ140บวกเนาะ
ครับ ครับ 145บวกครับ
145 บวกประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ แม่ลูกแรกว่าพอตัวนี้
ครับลูกแรกครับ
ลูกแรกครับสดๆครับพี่น้องนี่ลูกผูแล้วรอเลย
ครับ
หนาๆเลยครับพี่น้องซื้อ2ได้3นะครับตัวนี้
ลูกกระโล้นกำเนิดครับ
ลูกกระล่นธรรมชาติหลักพี่น้องนี่
ครับ
แม่สูง145บวก
ลูก68ครับตัวนี่
เอาตัวนี้ลูกเข้ม68เนาะ
ครับ
มีเอกสารนะพ่อเนาะ
ครับในท้องวิโก้2 ล้าน
ในท้องวีโก้2 ล้านใกล้สิเข้า5 เดือนซื้อ2ได้3คมนี่เปิดไปบาทพ่อ
เปิดไว้59,000ครับ
59,000 บาทนะครับอันนี้คือราคาซื้อ2ได้3 นะครับพี่น้องนี่
ครับ อยากแยกก็ได้ครับผู้อยากแยก
เอาแยกก็ได้เนาะ
ครับแยกได้โทรมาคุยเลยครับ
ผู้ใดอยากได้ตาแม่ หรือว่าอยากได้ตาลูกผูไปขุนเอา
ครับ
หรือว่างบหน่อยอยากได้ตาแม่หรือว่าอยากได้ตาลูกครับพี่น้องแบ่งได้นะพี่น้องแยกได้ครับยกได้แยกได้
ครับ
ถ้ายกก็คือ 59,000 บาทนะครับ
ครับ
ซื้อ2ได้3แม่ท้องวีโก้2 ล้าน ลูกเคฟ68ลูกตัวนี้ก็สิประมาณ6 เดือน 7 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณนี้พี่น้องนี่
ประมาณนี้แหละครับ
เอาราคาต่อรองเลยนะครับพี่น้องนี่ ส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยนะครับตัวต่อไปเลยครับ
เอานี่ครับซื้อ2ได้3คือกันครับ
อันนี้ก็ซื้อ2ได้3เนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ซื้อ2ได้3โอ้ตัวนี้ท้องกับนันเดชพร้อมนะครับตัวแม่
ครับซื้อ2ได้3ครับท้อง7
ซื้อ2ได้3เนาะ
เดือนครับ
แม่ท้องณเดชน์เอาเอกสารใบหลอดผสม4 กุมภาพันธ์ 66
งัวมูนี่ออกลูก
ลูกภูเนาะ
ปีละโตซ้ำเฉียดจ้าล่ะอาจารย์
ลูกที่ <laughs> ตำเกียรติจ้าไอ้ลูกที่ครับพี่น้องงัวบ้านๆเฮานี่พี่น้องนี่เอางัวบ้านๆเฮาไปเลี้ยงครับเด็กลูกปีละโตเลยเนาะ
แมน แมน แมนครับ
เป็นลูกภูลูกแม่นี่แม่นี่ท้องกับณเดชน์นะครับ
ครับตัวนี้ลูกผูครับอยู่ในท้องตัวแม่
ในท้องก็อาจจะเป็นตัวแม่
แมนครับ
<laughs> ในท้องตัวแม่ครับพี่น้อง
ครับ
แม่กับตัวแม่
ครับ
ซื้อ2ได้3โอ้ใหญ่ลูกก็ถือว่าพลังน้ำนมน้ำพอเนาะใหญ่ก็แม่หลายเนาะ
ครับ น้ำนมดีครับ
ลูกผู้ครับพี่น้อง ลูกก็อายุสูงประมาณ130บวกเนาะ
ครับ130บวกครับลูก
แม่ก็ 130ประมาณนี้ครับพี่น้อง
ครับแม่130นี่แหละครับ
นี่ครับตัวเมียตัวแม่นะครับท้องณเดชน์7 เดือน
ครับ
สูงประมาณ130อันนี้น่าจะเป็นลูกแรกว่าพ่อ
ครับตัวนี้ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะตัวผู้นี่ลูกแรกครับตัวที่2ในท้อง
ครับ ครับ
กับณเดชน์อาจจะเป็นตัวเมียก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่าส่วนใหญ่มันสิสลับกันนะครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอา
ครับ
ซื้อ
ผู้เฒ่าบ้านเฮา
2ได้3
ตะเกาเพิ่นก็ว่าได้เถิกเราก็ต้องได้แม่
<laughs> ตะเกาเนาะเต่าพวกแก้วมันวางสั่น
แม่น ครับ
อ่ะนี่ครับแม่ท้อง7 เดือนนะพี่น้องนี่
ครับ
ลูกผู้หนาๆเลย ครบนี่ป่ะพ่อ
โคมนี่
ซื้อสองได้สาม
33,000ครับ
33,000 บาทพี่น้องฟังบ่ผิดนะครับพี่น้องเนี่ยเอา33,000
ครับ
บาท โอ้ สุดคุ้มแล้วพี่น้องนี่
นี่ก็โทษก่อนได้ก่อนมันมีซ้ำนี่ครับ
33,000 ก็ถือตัวละ16,500ครับพี่น้องแม่ท้อง7 เดือน งวบผูตัวยังไงสิแล้วครับพี่น้องนี่สายปู่สายขนเลี้ยงเลือกกับว่าขาดทุนครับนี่
แมนครับ
นี่ตึกตัวละ16,500อันนี้คือราคาก่อนต่อนะครับต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรี
ครับ
100 โลครับพี่น้องใครโทรก่อนได้ก่อนครับโคมนี้แม่ท้อง 7 เดือนครับท้องกับนันเดชพ่อดีด้วย
ครับโทรมาคุยกันเลยครับ
ตัวต่อไปแล้วครับพ่อ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเข้าสู่โหมดวัวสาวครับพี่น้องวัวสาวน้อยแล้วก็วัวสาวใกล้ผสมนะครับ ตัวนี้สถานะเป็นแม่สาวน้อยนะพ่อเนาะ
ครับสาวน้อยครับ
ตัวนี้แข้งขาใหญ่นะครับ อายุประมาณปีหนึ่งเลยพ่อ
ครับประมาณปีนี่แหละครับ
อายุประมาณปีนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับพี่น้องอายุประมาณโอ้เป็นสัตว์เหรอเต
ครับ
โอ้เป็นสัตว์รอบนึงครับพี่น้อง
เป็นสัตว์เทื่อนึงหรอกครับแต่ว่าทับบ่ท่านครับเพิ่นลงก่อน
เป็นสัตว์เทีนึง ทับบ่ทันเนาะ โอ้พี่น้องงัวแม่สาวพร้อมผสมเลยตัวนี้
ครับ
แข้งขาใหญ่ยาวดีนะครับนี่หนาๆเลย
ซื้อไปนับอีก20 มื้อได้ทับเลยครับ
เนี่ยตัวนี้พ่อ
ครับ
นี่หนานะครับนี่หนังหนาๆแบบนี้ละ แต่ว่าพี่น้องแจ้งตัวนี้ว่าพี่น้องมันมีบาดอยู่ตรงปลายหูแล้วพ่อเนาะ
ครับ สิเป็นแผลอยู่หูครับมันเกี่ยวลวดหนามนี่แหละครับ
เป็นแผลอยู่หู นี่เกี่ยวหลวดหนาพี่น้อง
หลานชายบอกเอามาผูกใส่ลวดหนาม
นี่พี่น้องแจ้งไปก่อนแต่ว่าการรักษาไกลสิตกสะเก็ดแล้วล่ะครับ
ครับแห้งแล้วครับแผลดีแล้วครับ
แจ้งพี่น้องเบื้องต้นตัวนี้สูงประมาณ100เท่าไหร่ครับ
130 บวกอยู่ครับ
130บวกเนาะตีต่ำๆไป 130 บวก
ครับ 30 บวกบวกเลย
เป็นแม่สาวพร้อมผสมเปิดไปในราคาเท่าไหร่พ่อตัวนี้
27,000รับเองหนาคอกครับ
27,000 บาทนะครับวัวสาวพร้อมผสมแข้งขาใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่
ครับ ครับ
27,000นะครับพี่น้องนี่ หลังนัดแตกๆแข้งขาใหญ่ๆยาวๆนี่27,000นะครับเฉพาะตัวนี้เป็นราคาพร้อมขายเลยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นราคารับเองนะคอกถ้าพี่น้องไม่มีรถนะครับทางรถ คอกฟาร์มมีรถให้นะครับบริการท่านกิโลละ15
ครับ
บาท 27,000 บาทครับตัวต่อไปเอานี่ผู้ใดมาสายพันธุกรรมดีๆ
ครับ
งัวแม่สาวครับพี่น้องนี่
ครับ
ตัวนี้ลูกผู้ใดพ่อ
ตัวนี้ลูก68ป่ะครับ
ลูกเค68เนาะเนาะ
ครับ
อายุก็สิประมาณปีเนาะ
ครับปีครับเข้าปี
ตัวนี้มีเอกสารป่ะ
ครับมีครับเอกสารมีครับ
โอ้ตัวนี้มีเอกสารใบหลอดเนาะแต่ว่าเผื่อกระชับเวลาพี่น้องนี่สวยๆเลย
ครับ ครับเอกสารใบหลอดครบครับ
ยืนสวยๆครับลูก KF68 เป็นสาวตัวที่
ครับ
2อายุก็ประมาณปีเนาะ
ครับ
โอ้มือเรื่องเง่าอ่อนตนเลยพี่น้องเนี่ยแข้งขาดีหางสวยๆโคนหางยังไงแต่ว่าลำตัวนี่พี่น้อง นี่งัวแม่สาวอายุปี
ครับ
ลูก K68 ตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่
39,000ครับ
39,000 บาทครับสูงประมาณ135ป่ะ
ครับ 135บวกครับ
135บวกประมาณนี้นะครับ
ครับ
นี่39,000 บาทครับราคานี้ต่อรองได้นะครับ
ครับ
นี่สวยๆเลย นี่หนาหวานๆครับพี่น้องนี่ เป็นเขาธรรมชาติหรือเขาเฮ็ดเองครับพี่น้องเขา
เขาแต่งครับ
เฮ็ด อ๋อเขาแต่งเนาะสวยๆครับพี่น้องนี่
ครับ เขาแต่ง
ผู้ใดบ่มักมีเขาครับ39,000 บาทนะครับ
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้นะครับส่งฟรี100 กิโลเมตรแรกครับนี่สวยๆตัวต่อไป
ครับตัวนี้ครับ
ก็เป็นลูกเคมเนาะพ่อเนาะ
ครับเจฟครับ
ในเคฟ 31หรือ68บ่
เจฟ 668
เคฟ68ด้วยกันเนาะ
31
พี่น้องเป็นแม่สาวเคฟ68อีกตัวหนึ่ง31อ๋อตัวนี้31ครับพี่น้อง
ครับ
สวยคนละแบบครับอันนี้เคฟ31ตัวนั้นเคฟ68นะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ก็ได้หนาลึกขึ้นกัน
ครับ
แข้งขาใหญ่ยาว อายุกระจิต
อายุไล่เลี่ยกันครับ
<coughs> อายุไล่เลี่ยกันนะพ่อเนาะ
ครับปีครับ
นี่อายุประมาณปีเอกสารใบหลอด
ปีเศษๆนี่แหละครับ
เอกสารใบหลอดมีครบนะพ่อเนาะ
เอกสารครบครับ
สูงตัวนี้ก็สูง135เนาะ
ครับ
ผู้ใด ต้องการวัวสาวนะครับพร้อมใกล้สิผสมแล้ว นี่แข้งขาใหญ่ยาวดีครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้
KF 31
39,000คือกันครับ
39,000 บาท
ครับ
พี่น้องยกคู่กับจะราคาพิเศษนะครับดูโคนหางครับตัวนี้
สูงปานนั้นติ
สูง135นะครับ แดงๆนะครับนี่39,000 บาท39,000 บาท ตัวต่อไป
ครับ
ตัวนี้ลูกผู้ใดพ่อ
ตัวนี้ลูกมีใบมีเอกสารอยู่ครับ
อ๋อมีตัวนี้ลูก SK668 Rocco พี่น้องนำเข้าจากสหรัฐนะครับตัวนี้ ตัวนี้10คลอด10 กรกฎาคม65ก็ปีเศษๆแล้วพ่อเนาะเดือนนี้สิงหากันยาก็14
ครับ
เดือน
ครับ
เป็นแม่สาว14 เดือนครับพี่น้องลูกร็อกโก้
ครับ
สูงยาวคือกันพี่น้องตัวนี้สูง135บวกคือกัน
ครับ
แต่แข้งขาใหญ่ยาวสวยคนละแบบครับอันนี้ลูกล็อกโก้
ตัวนี้มันสูง140บวกเลยครับ
เนาะตัวนี้สูงก็2ตัวที่แล้ว
ครับ
นี่ครับพี่น้อง แล้วก็โบทสวยๆเลยครับพี่น้องนี่
140 บวกเลย
ลูกล็อกโก้14 เดือน
ครับ
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้35,000ครับ
ตัวนี้ถูกกว่าอีกทีพ่อ
ครับ
ไม่ผู้ใดโทรท่านกับท่านนะครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> ตัวนี้สูงกว่านะครับพี่น้องเอาแต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์ร็อกโก้
ครับ
แข้งขาใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะครับ35,000 บาทครับสวยๆเลย
ครับ
ราคานี้ต่อรองได้นะครับ
ครับต่อรองได้ครับ
พี่น้อง35,000ครับลูกล็อกโก้สูง140เลย นี่แหละครับ ตัวต่อไปอยู่ไกลกัน
ครับ
อันนี้กับแม่สาวที่พ่อ
ครับสาว17 เดือนครับ
สาว17 เดือนแต่ว่าได้หนาอ่างไงนะพี่น้อง
ครับ ได้หนาครับ
โอ้แต่ว่า อ่างไงพี่น้องตัวนี้ หนอกตั้งหลังตรงนี่นำรางไต่นำรางดีครับ
น้ำลางดีครับ หลังนี่เอาสาดปูนอนได้เลยครับ
ท้ายหนาแห้งนะครับตัวนี้พี่น้อง
<laughs>
เป็นแม่สาว17 เดือนใกล้สิผสมแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ ครับใกล้ได้ผสมแล้วครับ
นี่พี่น้องหลังแตกๆกว้างๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนี่แต่ว่าแข้งขาใหญ่ยาว นี่เป็นแม่สาวสูงประมาณ 130 บวกเนาะ
30 บวกเลยครับ 30บวกบวก
30บวกบวกไปเลยครับพี่น้องมีแน่นอนแหละครับ32
ครับ
33นี่
ครับ
เป็นแม่สาวตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้32,000 บาทครับ
32,000 บาทพี่น้องพันธุกรรมดีๆครับ นี่เนื้อหนังเต็มตัวนี้ หนาใหญ่นะครับ
ครับ
32,000 บาทครับพี่น้องราคาต่อรองได้นะครับ หรือพี่น้องจะมักสายล็อกโก้หรือ KF หรือ KF68 KF31 ครับพี่น้องเบิดไปพองพ่อ
หมดเลยด้วยครับ
เบิดแล้วเต้นี่พี่น้องนี่
เหลือแต่บักผู้ล้อแล้วครับ
นี่กับแม่สาวผู้รอได้ของเนาะ
ครับผู้ล้อในคอก
อ๋อผู้รอก็มี
หาเทียพี่น้องเพิ่นอยากทับไก่เพิ่นโทรมาเลยครับ
โฆษณาประชาสัมพันธ์นะพี่น้องผู้ใดอยู่โซนร้อยเอ็ดอยากขับพอพันธุ์อยู่ในคอกก็มีอีก
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปชมความรอ ตัวนี้ลูกผู้ใดพ่อ
ลูก68ครับ
KF68 แดงๆเลยพี่น้อง
ครับ
โอ้สูงประมาณ100เท่าไหร่พ่อ100เท่าไหร่พ่อตัวนี้150ได้บ่
155บวกเลยครับ
โอ้155บวกครับอายุประมาณ2 ปีได้บ่
ได้ครับ2 ปีเนี่ยครับเขา 2 ปี
2 ปีเนาะลูก KF68
ห้องก็ได้เฉาคูครับ
สูง155หล่อๆเลยครับพี่น้องนี่ พี่น้องท่านไหนที่สนใจอยากเอามา ทับตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
ทับหลอดบ่ติดครับเอามาทับหลอดทับโตก็ได้ครับพี่น้องรับผสมนะพ่อเนาะ
ครับ
หรือว่าการเปิดแบงค์มาพ่อตัวนี้
กับแบ่งคือกันครับ
แบงค์คือกันเนาะผู้ใดอยากได้ครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูก
ครับ
KF68 สูงประมาณ155บวกลบ
ครับ
โอ้ไข่ยังไงพี่น้อง ไข่เสมอกันได้ทอกันได้สอง
ครับ
ไข่ดำพี่น้องนี่ไข่หนาๆแข้งขาใหญ่ๆตัวนี้เปิดราคาอยู่ด้วยครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็
ครับเปิดอยู่ครับเปิดราคาโทรมา
ทัก โทรสอบถามได้ครับ
ถามได้ครับ
เป็นลูก KF68 สูงประมาณ155บวกลบ
ครับ
อายุ2 ปีกว่าๆนี่แหละครับ
ครับ
นี่ราคาเปิดอยู่พี่น้องถ้าราคาตรงกันก็ปล่อยนะครับ หรือพี่น้องอยากได้ เอาวัวมาผสมก็รับเนาะ
ครับ
ข้างละเท่าไหร่พอตัวนี้
สมโตนอกสถานที่ตัวละพันครับ
นอกสถานที่ครับพี่น้องจักโลพ่อ
คันเพิ่นเอามาเองก็700ครับ
อ๋อกันเพิ่นมาเองกับ700ครับแต่ว่าขณะให้ไปทับให้กับ1,100เนาะ
ครับ ครับครับ
บ่เกินจักกิโลพ่อ
ฮะ
บ่เกินจักโลครับไปผสมนี่50 โลได้บ่
บ่ ครับบ่เกิน50 โลครับ
บ่เกิน 50 โลเนาะ
ครับคันไกลกว่านั้นก็
ไกลก็นั่นก็ออกค่าใช้จ่ายเองเนาะ
แมนครับออกค่าใส่ใจเองค่าน้ำมันอีกครับเพิ่มอีกครับ
ครับผม ครับผมเอาพ่อฝากเบอร์ให้พี่น้องนะครับผม
098
098
717 5322
ครับผม
อีกเบอร์หนึ่ง098 308 8528ครับ
ครับผมหรือว่าสิเข้ามาชมยุคคอกยุฟาร์มเลยเนาะพี่น้อง
ครับมา
บ้านหนองขุมดินตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องวันนี้
ครับ
พอสะก้อนได้มาราคาเบาๆพี่น้องงัวทองงัวแม่สาวงัวแม่ลูกครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคๆประมาณนี้ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ